ขั้นตอนการสมัครสอบท้องถิ่น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นปี 2564 นี้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ได้เปิดรับสมัครสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปสมัครสอบได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถสมัครนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ที่มีการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะครับ จะมีขั้นตอนเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยครับ ให้ผู้สมัครสอบนะครับ เข้าไปที่ www.dlaapplicant2564.com หรือจะเป็นเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ หากใครหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็สมัครตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ พอเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้ผู้สมัครสอบนะครับ เตรียมเอกสารต่อไปนี้ครับ 1. ครับ บัตรประจำตัวประชาชน 2. ครับ วุฒิการศึกษาที่เราจะใช้สมัครสอบ จากนั้นนะครับ กดเข้าไปที่สมัครสอบแข่งขันอปท ที่อยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอ หากใครใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ จะอยู่มุมบนด้านซ้ายมือที่เป็นขีด3ขีดด้านบนครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ จะขึ้นมาหน้าต่างใหม่นะครับ เป็นคู่มือการแนะนำการสมัครสอบ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผู้สมัครสอบจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้นะครับ หากไม่อยากเกิดข้อผิดพลาดก็ลองอ่านทบทวนดูได้นะครับ หากอ่านทบทวนดีแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ ในส่วนนี้นะครับ หากผู้สมัครสอบใช้คอมพิวเตอร์ในการสมัคร เขาก็จะแนะนำให้เราสมัครโดยใช้โปรแกรมอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกครับโปรแกรม Chrome เวอร์ชันล่าสุด หรือจะเป็น Microsoft Edge ที่ใช้ในการสมัครสอบนะครับ เพื่อความถูกต้องในการแสดงผลของข้อมูลนะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือในการสมัครนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นครับ กดตรงสี่เหลี่ยมให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ที่หัวข้อข้าพเจ้าได้อ่านคู่มือแนะนำการสมัครสอบ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ ก็จะขึ้นมาหน้าต่างใหม่นะครับ ให้เราเลือกภาคเขตที่เปิดรับสมัครนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องรู้แล้วนะครับว่าเราจะสอบที่เขตไหนภาคไหนนะครับ ในตำแหน่งอะไร ผมเองนะครับก็จะเลือกในส่วนของภาคกลางเขต1ครับ จากนั้นนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อสมัคร ในหน้าต่างนี้นะครับจะระบุภาคและเขตที่เราเลือกนะครับ รวมไปถึงจังหวัดต่างๆนะครับ ที่เปิดรับบรรจุ จากนั้นครับเลือกตำแหน่งที่จะสอบครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ แล้วก็ครูผู้ช่วยและครูผู้ดูแลเด็กครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะบอกถึงตำแหน่งที่เปิดรับสมัครนะครับ และอัตราว่างที่บรรจุครับ เลือกตำแหน่งนะครับที่เราจะสมัครสอบ จากนั้นครับคลิกที่นี่เพื่อสมัคร จากนั้นครับเราจะเข้ามาในหน้าต่างของการกรอกข้อมูลนะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ รวมไปถึงเลขหลังบัตร หากผู้สมัครสอบนะครับไม่มั่นใจก็สามารถคลิกดูตัวอย่างได้ครับ จากนั้นครับใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่เป็นพศครับ ในส่วนของชื่อนะครับไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อ ไม่ต้องใส่ชื่อกลางนะครับ ในส่วนของนามสกุลนะครับ ก็ต้องให้ตรงกันกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับ หากที่บัตรไม่มีระบุไว้นะครับ ก็ไม่ต้องกรอกนะครับ แต่ผู้สมัครนะครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ตั้งแต่วันที่เปิดรับสมัคร ข้อควรสังเกตนะครับ ใครที่ใช้แป้นพิมพ์นะครับ จะมีในส่วนของสระนะครับ ก็คือสระแอกับสระอำนะครับ ชื่อใครที่มีสระ2ตัวนี้นะครับ ในการกดชื่อนะครับ ก็ดูให้ดีๆนะครับ ก่อนจะสมัครสอบนะครับ จากนั้นครับกรอกตัวอักษรที่ท่านเห็นลงไปนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยม แล้วกดสมัครสอบครับ จะขึ้นมาหน้าต่างใหม่ครับ โปรดอ่าน ส่วนนี้ครับจะบอกว่าผู้สมัครนะครับ1ท่านสามารถสมัครสอบได้1ตำแหน่งเท่านั้น ตรวจสอบชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง ระบุหมายเลขโทรศัพท์ของผู้สมัครให้ชัดเจน ตรวจสอบคุณวุฒิให้ถูกต้องกับตำแหน่งที่สมัครตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และสุดท้ายนะครับ ตรวจทานข้อมูลทั้งหมดก่อนดำเนินการ ในขั้นตอนถัดไปให้ผู้สมัครนะครับ กดรับทราบ และเริ่มกรอกข้อมูลกันเลยครับ ในส่วนแรกนี้นะครับ เราจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ในการกรอกข้อมูล ช่องแรกครับ วันที่ออกบัตร และวันที่บัตรหมดอายุนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ในวันเข้าสอบ บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ จะต้องไม่หมดอายุนะครับ มิฉะนั้นจะไม่มีสิทธิ์เข้าสอบ จากนั้นครับเลือกจังหวัดที่เราไปทำบัตรประจำตัวประชาชนครับ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของคำนำหน้าครับ กรอกคำนำหน้าตามบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองนะครับ ตรวจสอบชื่อและนามสกุลนะครับ จากนั้นนะครับเลือกเพศ สัญชาติ ศาสนา สถานภาพ และตรวจสอบวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องครับ จากนั้นครับชื่อนามสกุลในคุณวุฒิการศึกษาที่ใช้สมัครสอบครับ ในส่วนนี้นะครับ หากคุณวุฒิของเรานะครับ มีคำนำหน้า มีชื่อและนามสกุลนะครับ ที่ไม่ตรงกับคุณวุฒิของเรานะครับ ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ให้ตรงกับคุณวุฒิของเรานะครับ หากใครที่ชื่อและนามสกุลนะครับ รวมไปถึงคำนำหน้าตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ติ๊กถูกได้เลยครับ ถัดลงมาครับจะเป็นในส่วนของวุฒิการศึกษาครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็กรอกวุฒิที่ใช้ในการสมัครนะครับ ชื่อปริญญาหรือชื่อปบัณฑิตที่เราจบมานะครับ สถานศึกษา สาขาวิชา หรือวิชาเอก วัน เดือน ปีที่สำเร็จการศึกษา คะแนนเฉลี่ย วุฒิการศึกษาสูงสุดนะครับ หากใครที่มีวุฒิการศึกษาสูงกว่าตำแหน่งที่สมัครสอบนะครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงสถานศึกษาครับ หัวข้อถัดมาครับ คุณมีความพิการตามหัวข้อด้านล่างนี้หรือไม่ ในส่วนนี้นะครับ หากผู้สมัครมีความพิการนะครับ ตามหัวข้อด้านล่างนี้นะครับ ก็กดเลือกนะครับ เพื่อที่จะให้กสทนะครับกำหนดสถานที่สอบให้โดยเฉพาะนะครับ หากไม่มีก็เลือกไม่มีความพิการนะครับ ส่วนต่อมาครับ อาชีพปัจจุบัน ในส่วนนี้นะครับ ผู้สมัครสอบนะครับ ก็เลือกอาชีพของตัวเองนะครับ ที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้นะครับ และกรอกข้อมูลนะครับในช่องสี่เหลี่ยม ส่วนนี้นะครับ ผมจะเลือกในส่วนของว่างงานนะครับ ซึ่งจะไม่ได้มีการกรอกรายละเอียดอะไรลงไปนะครับ ส่วนต่อมาครับที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ในส่วนนี้ให้เรานะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ หากไม่สามารถระบุได้ให้ใส่เครื่องหมายขีดนะครับ จากนั้นครับจะเป็นในส่วนของที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ครับ ถัดลงมานะครับจากที่อยู่ก็จะเป็นในส่วนของความรู้ความสามารถพิเศษครับ ในส่วนนี้นะครับผู้สมัครสอบนะครับก็สามารถระบุความสามารถพิเศษของตัวเองได้เลยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของบุคคลที่สามารถติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินครับ กรอกชื่อนามสกุลนะครับ ความสัมพันธ์ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ถัดมาครับเป็นส่วนสุดท้ายของการกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือการอัปโหลดรูปถ่ายครับ ในส่วนนี้นะครับ หากใครใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถกดเลือกรูปถ่ายที่ตัวเองเซฟไว้ได้เลยนะครับ หากใครใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในการสมัคร กดเลือกรูปถ่ายไปที่คลังภาพของตัวเองนะครับ และเลือกรูปที่ได้เตรียมไว้ ซึ่งรูปที่จะใช้ในการสมัครนะครับ 1. รูปถ่ายหน้าตรง ไม่สวมแว่นตาดำ ไม่สวมหมวก หรือผ้าคลุมศีรษะใดๆ ยกเว้นผ้าคลุมทางศาสนา ห้ามตกแต่งภาพ หน้ามองตรง จมูก คิ้ว และปาก จะต้องปรากฏบนภาพ และพื้นหลังไม่มีลวดลาย 3. ภาพถ่ายนะครับ จะต้องครอบคลุมถึงศีรษะและด้านบนของหัวไหล่ โดยให้เห็นใบหน้า 25% ของภาพถ่ายนะครับ 4. ภาพถ่ายต้องถ่ายไม่เกิน 6 เดือนครับ 5. ขนาดไฟล์ไม่น้อยกว่า 40 กิโลไบต์ 6. ขนาดของรูปถ่าย 1 นิ้ว หรือ 1.5 นิ้ว 7. ประเภทไฟล์นะครับต้องเป็น JPEG หรือ PNG เท่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถคลิกดูรูปตัวอย่างได้นะครับ จากนั้นครับเลือกรูปถ่ายไปที่ไฟล์ที่เซฟไว้ เลือกรูปถ่ายของตัวเอง กดเปิด จากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบรูปที่ถ่ายนะครับ หากผ่านนะครับ รูปนั้นจะขึ้นว่ารูปถ่ายถูกต้องนะครับ ซึ่งรูปถ่ายที่อัปโหลดไปนะครับ จะเป็นรูปถ่ายที่จะปรากฏบนบัตรประจำตัวสอบนะครับสำหรับใช้ในการแสดงตนในการเข้าสอบครับ ในส่วนนี้นะครับเขาก็จะเตือนเรานะครับ หากรูปที่เราอัปเดตไปไม่ตรงกับวันที่เราไปสอบนะครับ ผู้คุมสอบนะครับ อาจไม่อนุญาตให้เราเข้าสอบ โดยถือว่าเป็นความบกพร่องของตัวเราเองนะครับ ส่วนต่อมาครับด้านล่าง การสมัครสอบตามขั้นตอนข้างต้น ถือว่าผู้สมัครสอบเป็นผู้ลงลายมือ และรับรองความถูกต้องของข้อมูลดังกล่าวนะครับ หากผู้สมัครสอบนะครับก่อข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับ อาจมีความผิดทางอาญาฐานแจ้งความเท็จได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ติ๊กตรงสี่เหลี่ยมให้เป็นเครื่องหมายถูก จะเป็นการรับรองตนเองนะครับ ว่าเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษาตรงตามคุณสมบัติสำหรับตำแหน่งที่สมัครสอบ และเป็นการรับรองว่าข้อความดังกล่าวข้างต้นนะครับ เป็นจริงทุกประการ หากเกิดความผิดพลาดนะครับ อันมาจากผู้สมัครสอบ ก็ให้ถือว่าผู้สมัครสอบนะครับ ขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้นเลย และไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ จากนั้นกดถัดไปครับ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะครับ เตรียมเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ในส่วนนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดข้อมูลที่เรากรอกมาทั้งหมดนะครับ ก็ให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคที่เราสมัครนะครับ หรือกลุ่มเขตที่ลงสมัคร แล้วก็ตำแหน่งที่สมัครสอบครับ เมื่อผู้สมัครนะครับตรวจสอบครบถ้วนดีแล้ว ก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับกรอกอักษรที่ปรากฏลงไปในช่องสี่เหลี่ยม และกดยืนยันครับ จะปรากฏหน้าต่างคำเตือน ให้เราตรวจข้อมูลอีกครั้งก่อนส่งใบสมัครครับ กดส่งใบสมัคร จากนั้นนะครับจะมาในส่วนของหน้าต่างที่ต้องชำระเงินนะครับ ซึ่งผู้สมัครสอบนะครับสามารถชำระเงินได้ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่1นะครับพิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงินนำไปชำระที่ตู้ ATM ของธนาคารครับ ช่องทางที่ 2 ชำระเงินโดยการสแกน QR Code ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยแอปพลิเคชันของธนาคารนั้นๆนะครับที่เรามีอยู่เป็นจำนวนเงิน 315 บาทครับ หากชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการสมัครสอบอย่างสมบูรณ์ครับ หากผู้สมัครสอบท่านใดนะครับ สมัครสอบและกรอกรายละเอียดครบไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ ก็สามารถพิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงินนะครับ และไปจ่ายที่ตู้ ATM ของธนาคารนั้นๆ ภายหลังได้ หรือผู้สมัครนะครับ สามารถดาวน์โหลด QR Code ที่ให้มานะครับ แล้วจ่ายในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้นะครับ เมื่อทำการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวลาครบ 1 วัน เราก็สามารถตรวจสอบสถานะการสมัครสอบ รวมไปถึงพิมพ์ใบสมัครสอบได้นะครับ ในหัวข้อต่างๆ ที่ด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ เช่น การตรวจสอบสถานะการสมัครสอบ แล้วก็สามารถใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ในการกรอกค้นหาสถานะของเรานะครับ และการพิมพ์ใบสมัคร เราจะใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน และเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เอกสารเหล่านี้นะครับ ผู้สมัครสอบก็ปริ้นไว้เลยนะครับ หรือใครจะเซฟเป็นไฟล์ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง KRUGOT ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ ผมจะเข้าไปอ่านและตอบอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้สมัครสอบทุกๆท่านนะครับ สมหวังในตำแหน่งที่สมัครสอบนะครับ และได้ขึ้นบัญชีบรรจุทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ